ชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดหัวใจแล้วก็ รับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะขอบคุณมากกับประภานีนะคะประภานีได้ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกไก่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว creator และไม่ใช่ creator นะคะ วันนี้มากินไส้กรอก ต้องทำเป็นชิ้นเล็กนะคะ ค่ะ ก็จะมีพริกฝังในด้วย เติมพลังก่อนขึ้นไลฟ์สดนะคะ อันนี้มากินให้เพื่อนๆได้กินด้วย มันมีรสชาติในตัว อันนี้มากินให้เพื่อนๆได้กินด้วย มันมีรสชาติในตัว ชิ้นมันจะใหญ่แบบนี้ เติมพลังก่อนขึ้นไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว creator และไม่ใช่ creator นะคะ วันนี้มากินไส้กรอกชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดหัวใจแล้วก็ รับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะขอบคุณมาก เคี้ยวให้มันละเอียดก่อนที่จะกลืน นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม ชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดหัวใจแล้วก็ รับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะขอบคุณมาก นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม อร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่รับ ค่ะ เติมพลังก่อนขึ้นไลฟ์สดนะคะ ค่ะ ค่ะ ต้องทำเป็นชิ้นเล็กนะคะ เติมพลังก่อนขึ้นไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่แล้วเคี้ยวไม่ไหว วันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม วันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม ต้องทำเป็นชิ้นเล็กนะคะ แต่เราผ่าครึ่งจะได้เคี้ยวง่าย เคี้ยวให้มันละเอียดก่อนที่จะกลืน นี่ค่ะ กับประภานีนะคะประภานีได้ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกไก่ เดี๋ยวจะถามว่ารีบเคี้ยวไปไหน เดี๋ยวจะถามว่ารีบเคี้ยวไปไหน วันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม ค่ะ เพราะว่าชิ้นใหญ่แล้วเคี้ยวไม่ไหว เคี้ยวให้มันละเอียดก่อนที่จะกลืน นี่ค่ะ ค่ะ ชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดหัวใจแล้วก็ รับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะขอบคุณมาก อร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่รับชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดหัวใจแล้วก็รับชมผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะขอบคุณมาก อร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่รับ แต่เราผ่าครึ่งจะได้เคี้ยวง่าย เติมพลังก่อนขึ้นไลฟ์สดนะคะ มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย